สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสำหรับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะครับทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านที่เข้ามาใหม่หรือท่านที่เข้ามาเก่าที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับอ่าประมาณนี้นะครับกดกดนิ้วชี้ขึ้นนะนิ้วชี้ลงอย่าไปกดเด็ดขาดนะมัน <laughs> ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชม แบบนี้ทุกๆวันทุกๆวันนะครับเพราะว่าลาวสตาร์จะมีทุกๆวันนะ ออกเวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับแล้วก็เดินดีด้วยนะวันนี้จะเป็นยังไงก็มาชมกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าวันอาทิตย์สีแดง เจ็ดเจ็ดแสบตาเลยอ่าประมาณนี้นะครับ เจ็ดเจ็ดแสบตาเลยนะอ่าเดี๋ยว จะจัดระเบียบก่อนแป๊บหนึ่ง จัดระเบียบอ่าเรียบร้อยแล้วอ่าก็มาชมกันเลยนะครับลาวสตาร์อ่า เด่นสองกับสามนะครับรองหนึ่งนะอ่ารองกับสามรองหนึ่งอ่า ครับ นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลาวสตาร์สองกับสามนะครับสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะครับสามเจ็ด สามแปดสามเก้าสามศูนย์นะครับไปกลับเลยนะ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะครับ ส่วนตัวรองคือหนึ่งนะ หนึ่งอะไรหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เรียงง่ายๆนะครับ ถ้าจะรูดนะครับก็รูดสองกับสามนะ สองกับสามส่วนหนึ่งใครชอบก็พิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับอืมประมาณนี้ เดี๋ยวนะ มันบังไหม กลัวรูปคนจะบังอ่า คงไม่หรอกนะนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็ตามนี้แหละชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ